สวัสดีค่ะ ตื่นมาตกใจมากเจอคอมเมนต์แบบเยอะมากและคนเข้ามาดูเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คือตอนนี้นะตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำนะคะ และถามว่าตอนนี้ที่บ้านใช้เครื่องกรองน้ำไหมใช้ค่ะ ดี้อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะ ทีนี้น้ำที่ดี้กินดี้ใช้เนี่ย ดี้เห็นว่ามันเป็นสีน้ำตาลบ้าง ใสบ้างนะ และเราก็เลยมามองคิดกลับกันว่าเฮ้ยไอ้น้ำที่เรากินอยู่เนี่ยและดูแล้วสภาพเครื่องกรองน้ำที่ใช้ปัจจุบันในบ้านมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เข้าไปดูสาธิตและทำการอัดคลิปแล้วก็มาลงนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ บอกก่อนเลยว่าทุกๆคอมเมนต์มีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะคอมเมนต์นี้นะ ต้องขอบคุณทุกท่านและคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ เอาแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ณ ตอนนี้ถามว่าใจอ่ะโอนเอียงไปแล้วหรือยัง ใจโอนเอียงไปแล้ว เนื่องจากว่าได้เห็นสาธิตแรกแล้วเราก็เอ้ย เฮ้ย คิดตาม แต่เนื่องจากว่าได้เอาคลิปมาลงและมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์พูดได้หลายๆแง่ จึงทำให้ได้คิดนิดนึงว่าเฮ้ย มันจริงไหมวะ มันใช่หรือเปล่านะ เอาแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ในระหว่างนี้กำลังศึกษาและก็กำลังทดสอบด้วยตัวเอง เนื่องจากว่า พี่เขาเนี่ยได้ให้เอาน้ำเนี่ยมาลองทานที่บ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ทานไปแล้วเนี่ยได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะ บอกก่อนว่าหลักๆเลยเนี่ยตัวดี้เองเนี่ยเอาน้ำมาให้แม่กินนะ ให้แม่กินเนื่องจากว่าแม่เนี่ยเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะ และแม่ก็ต้องไปหาหมอประจำอยู่แล้ว และแม่เนี่ยเป็นโรคเหล่านี้ตั้งแต่อายุสามสิบห้า ปัจจุบันแม่อายุเจ็ดสิบกว่านะ เราจะมาทดสอบพร้อมๆกัน พร้อมทางที่จะมีคลิปที่ได้เข้าไปดูสาธิตต่างๆที่พี่เขาสาธิตให้ดูนะ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูและช่วยพิจารณาวิเคราะห์ไปร่วมกันนะคะว่าน้ำตัวนี้นะ ที่ผ่านเครื่องกรองน้ำตัวนี้มันดีมันเลิศมัน work จริงไหมนะคะ พี่เขาบอกว่าน้ำตัวนี้นะ มันจะเป็นน้ำสุขภาพนะคะ เป็นน้ำสุขภาพ แต่น้ำไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ช่วยบำบัดหรือรักษา แต่เขาจะช่วยฟื้นฟูนะ ช่วยฟื้นฟูแล้วก็ช่วยทำให้เซลล์ต่างๆดีขึ้นนะ เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตอนนี้นะคะ พอได้จากคอมเมนต์ของพี่ๆหลายๆคนนะ เอาเป็นว่ายังไงฝากกดไลค์ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันว่าน้ำยี่ห้อนี้มัน work มันดีจริงไหมนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ตื่นขึ้นมาตกใจมาก ยอดวิวขึ้นแบบทะลุทะลวงมาก แบบตกใจจริงๆนะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ